สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Laksamee อีกแล้วนะคะ วันนี้รักก็จะพาทุกคนนะคะมาดู เขาเรียกว่าอะไรนะห้างที่ขายเสื้อผ้ามือสองแล้วก็ของใช้ที่เป็นแบบมือสองนะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์เขาก็มีนะคะ นี่นะคะทุกคน มีรองเท้าอะไรเงี้ยต่างๆด้วย เรามาดู ผ้าพันคอนะคะคือรักอยากได้ผ้าพันคอสีแดงอยู่พอดี เอ้ย my god ลวงว่าเราต้องเลือกดีๆ เพราะว่า ซื้อไปแล้วไม่ใช้แบบนี้ไม่เอานะ ซื้อไปเก็บไว้ไม่เอาไม่ชอบเลย ซื้อไปแล้วต้องใช้อย่างเดียวนะคะ ถ้าเป็นรักอะ ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ใช่สไตล์เลยนะคะ บางคนเขาก็พันแบบนี้นะ เนี่ยสีขาวก็สวยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูต่อ อุ๊ยน่ารักจัง แล้วก็จะซื้อหมวกนะคะ ยังแพงอยู่เลยนะคะ เพราะว่ามันดี แต่บางทีมันก็จะ คือจะเลือกนานนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะต้องสวมไปตลอดเนี่ยค่ะ ในช่วงฤดูแบบหิมะมาเนี่ย ก็เลยเราจะต้อง ถ้าเราจะเลือกแล้ว เราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกช้านิดหนึ่งนะคะ ไม่เอานะคะ ไม่ชอบ จ่ายของแพงแล้วก็ใช้ได้ตลอดก็ดีกว่าจ่ายของถูกแล้วใช้ครั้งเดียว มันเก่าแล้วนะคะ เก่าแล้วก็ไม่เอา หูอะไรเนี่ย น่ากลัวจัง ขนเฟอร์ โอ้สวย แต่ว่าโคตรแพงเลยต้อง165ฟรังก์อันนี้95อุ้ยร่วงร่วงแล้วก็สกีด้วยนะคะ ก็คือตอนที่รักซื้อชุดสกีรักก็ซื้อที่นี่นะคะทุกคน ที่เป็นแบบมือสองอ่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใส่ ใส่แค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ย ครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยนะ เราไม่จำเป็นต้องซื้อมือหนึ่งอะไรเงี้ย หมวกเด็กน้อย ถุงมือของเด็กน้อยน่ารักมากเลยอะ <laughs> อยากได้ คือถุงมือใส่ไปสกีอ่ะ น่ารักมากเลยสีชมพู อันนี้เสื้อผ้าของเด็กนะคะทุกคน เสื้อผ้าเด็ก อุ้ยอุ้ยก็มีพวกหนังสืออะไรเงี้ยต่างๆด้วย จะใส่หมวกสีแดงเหรอ เฮ้ยชอบแบบของเด็กอะ <laughs> แต่ก็ยังแพงว่ะ ก็ยังแพงอยู่นะคะทุกคน ไม่ใช่สไตล์เลยอะ มันไม่สวยแล้วอะเอาจริงๆ อะไรเนี่ย เอ้ยดูดิ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย แต่ว่าถักไม่เป็นอะ เสียใจจัง ดูต่อนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีเตารีดด้วย ใช้ดีไหมเนี่ยอันเนี้ย
Ja, mega. Da glaubst du selber noch Skifahren.
กระจกนี้ตั้ง 95 ฟรังก์เลย ไปดีกว่า มีจักรเย็บผ้าด้วย 6.90 ฟรังก์นะคะเนี่ย โอ้โห โอเค ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะจ้ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ อยากเรียนถักอันนี้มากเลยอะ <laughs> ยังไม่จบคลิปอีก เนี่ยอยากเรียนถักมากเลยทำยังไงถึงจะถักเป็นน่ะ เนี่ยอยากทำเป็น ทำยังไงฉันถึงจะทำได้ เดี๋ยวกลับไทยต้องไปหา ครูสอนแล้ววิธีการถัก ผ้าพันคอหรือว่าการถักหมวกอะไรเงี้ยต่างๆ โหดูดิ อยากทำเป็นอ่ะต้องทำให้ได้เลย บ๊ายบายค่ะ